ก่อนอื่นอยากจะให้ท่านเล่าตัวเลขข้อมูลค่ะ ไทยปัจจุบันเราส่งออกสินค้าไปที่ตะวันออกกลางเนี่ยเท่าไหร่และเป็นสินค้าประเภทอะไรบ้างคะ
ครับขอบคุณครับคุณอิสรีครับต้องบอกว่า <coughs> ตะวันออกกลางเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ประเทศยุทธกลุ่ม <coughs> ประเทศยุทธศาสตร์หลักของประเทศไทยเลยนะแล้วก็ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเราก็มี จะพยายามทำข้อตกลง เอฟ ที เอ ระหว่างไทยกับ ยู เอ อี แล้วก็การเติบโตค้าขายในปีที่แล้วเนี่ยคือถ้าทั้งตะวันออกกลางเนี่ยก็เติบโตถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าคิดเป็นสัดส่วนของการส่งออกของประเทศไทยทั้งหมดนั้นเนี่ยก็ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าตลาดซาอุดีอาระเบียของเรานั้นเนี่ยเติบโตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นประเทศที่อย่างที่เรียนก็คือว่าเป็นหนึ่งในประเทศกลุ่มประเทศยุทธศาสตร์หลักของเราสินค้าที่เราส่งออกไปนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเอาสัก
อืม
<coughs> สามสี่ ตัวที่สำคัญสำคัญนะครับแน่นอนครับก็คือรถยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์เพราะว่าตัวเลขนี้เนี่ยเติบโตสูงมากนะครับในปีที่แล้วถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือที่เราส่งออกกันไปเยอะๆนั้นเนี่ยก็คือพวกข้าวแล้วก็ทางเครื่องปรับอากาศนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีทางด้านอัญมณีและเครื่องประดับด้วยรวมถึงทางด้านยางล้อรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นประเทศคู่ค้า สำคัญนะครับของตะวันออกกลางด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ถือว่าน่าเสียดายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคุณอิสรีก็คือว่าหลังจาก รอมฎอนแล้วเนี่ยเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยโดยปกติแล้วลักษณะการสั่งซื้อนั้นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาจะต้องเรียกหรือว่าสั่งซื้อของเข้าไปเพื่อรองรับ การทางด้านตลาดของเขาตั้งแต่ช่วงหลังรอมฎอนก็เดี๋ยวคงต้องคอยติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับคุณอิสรีและก็คุณสุชาติครับ
ครับคือตามปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะรอมฎอนจะจบสิ้นเนี่ยจะต้องมีการสั่งของเข้าไปเพื่อที่เตรียมใช่ไหมครับแล้วแต่ปีนี้มันลดลงเหรอฮะท่าน
ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ลดลงนะก็ในช่วงมกราคมกุมภาก็ยังดีอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่ารอมฎอนมันมาเร็วเมื่อกลางปีเอ่อโทษกลางเดือนมีนาแล้วก็จนถึงเขาก็สิ้นสุดลงไปเพราะว่าเขาจะหยุดสั่งในช่วงรอมฎอนนะครับ
อ่ามีนา อืม
ไม่ใช่หยุดหรอกเขาเรียกว่าชะลอ
ใช่
นะครับในช่วงรอมฎอนในช่วง มีนาเมษาที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้เมษาแล้วเนี่ย <coughs> หลังรอมฎอนแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มสั่งซื้อเข้าไปแล้วนี่คือ พฤติกรรมของผู้บริโภคในตะวันออกกลางครับ
อืม
อ๋อแล้วจากสถานการณ์ที่ตึงเครียดตอนนี้อยู่เนี่ยนะครับท่านมีข้อกังวลบ้าอะไรบ้างครับเพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีแนวโน้มที่กำลังตามปกติจะต้องสั่งของใช่ไหม
อืมเป็นเป็นเวลาพอดี
เออมันช่วงเวลาที่จะจะต้องเกิดขึ้นเนี่ยแล้วตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมีข้อกังวลอะไรที่จะเป็นประเด็นตามมาครับ
ก็ต้องบอกว่าต้องให้กำลังใจกับผู้ส่งออกนะแต่ผมว่าเราต้องมีในเรื่องของการวิเคราะห์ด้วยเช่นกัน
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองอย่างนี้ครับอยู่สามประเด็นประเด็นแรกนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับของตลาดนะครับในตะวันออกกลาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องติดตามในแง่ของลูกค้าของเราดีๆนะครับว่าในเรื่องของคำสั่งซื้อจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราก็สั่งซื้อวัตถุดิบหรือว่าในเรื่องของการผลิตให้เหมาะสมนะครับก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ในเรื่องของการยกเลิกคำสั่งซื้ออะไรอย่างนี้นะครับรวมถึงการติดตามการชำระเงินอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เราน่าจะทำนะครับ อันเรื่องที่สองนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการเดินทางการขนส่งระหว่างประเทศนะครับก็คือแน่นอนแหละตอนนี้เนี่ย <coughs> จุดที่ใหญ่หลักที่ทางสภาผู้ส่งออกมองอยู่ก็คือช่องแคบฮามุสนะครับแล้วก็ช่องแคบอัมมันดับที่ต่อไปที่ทะเลแดงแล้วก็ทางด้านคลองสุเอซสองจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราเฝ้ามองอยู่แต่ต้องเรียนทั้งสองท่านว่าตอนนี้เนี่ยข่าวล่าสุดก็คือว่ายังไม่มีสายเรือใดนะครับณวันนี้นะครับที่ประกาศหยุดเหมือนทั้งเมื่อเหมือนเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็
อื ม อืม ค่ะ
ถ้าระวางเรือยังยังคงอยู่นะครับยังไม่ได้ปรับตัวนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะรีบส่งของอะไรผมว่าต้องรีบเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันไว้ใจไม่ได้นั่นคือเรื่องของโลจิสติกข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยเนี่ยก็คือในเรื่องของต้นทุนของพวกเราเนี่ยก็คือพวกเราเนี่ยเนี่ยแน่นอนเราขึ้นอยู่กับพวกน้ำมันแล้วก็ค่าไฟฟ้าแน่นอนหลังจากที่
อืม
เกิดสงครามคือความขัดแย้งขึ้นนะครับราคาน้ำมันก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับจากเดิมเมื่อต้นปีที่ผ่านมากุมภามีนาอาจจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าแต่ตอนนี้เนี่ยมันไปแตะที่เก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลแล้วเราก็เฝ้ามองอยู่ว่าเออแล้วถ้าสมมุติมันขยับตัวสูงขึ้นไปเราจะต้องควบคุมในเรื่องของต้นทุนด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อาจจะฝากถึงรัฐบาลด้วยเช่นกันว่าอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับแล้วก็ราคาน้ำมันนะครับให้ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและก็แข่งขันได้นะครับ
อืม
อืมค่ะในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีนักวิเคราะห์นะคะที่แสดงความกังวลถึงความบานปลายของสถานการณ์นะคะซึ่งตอนนี้ในจุดพื้นที่ต่างๆที่ท่านเล่าเมื่อสักครู่ก็ยังไม่ได้กระทบเพราะว่ายังสามารถเดินเรือได้ตามปกติมีการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์เรื่องความบานปลายอะไรต่างๆบ้างไหมคะ
อืม ตามปกติ
ครับก็จากที่เราติดตามนะครับอันที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็คือว่าเราอย่าไว้อย่าประมาทครับความเสี่ยงมีได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วเนี่ยเราก็พบว่าเออมันก็
อ่า
high impact นะแล้วก็อาจจะเป็น high ในเรื่องของ possibility ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนทั้งสองท่านว่าถ้าเรารีบส่งสินค้าได้ในช่วงนี้ก็น่าจะรีบส่งนะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะตื่นตระหนกแต่เราก็ต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอันที่สองนั้นเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของวงนั้นเนี่ยขยายเนี่ยต้องเรียนทั้งสองท่านว่า เอ่อตะวันออกกลางเนี่ยเขามีความเป็นพี่เป็นน้องพอสมควรนะครับสูงเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูก่อนว่าในเรื่องของ ความรุนแรงแล้วก็ในเรื่องของ คู่กรณีการขยายวงนั้นเนี่ยมันจะมีมากน้อยขนาดไหนแต่หลังจากที่ ผมว่าในประเทศผู้นำต่างๆนะครับที่ ข่าวเมื่อวานนั้นเนี่ยก็ได้มีการเจรจาแล้วก็ไม่ได้ตอบโต้ทันทีจากฝั่งอิสราเอลอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีในระดับหนึ่งแต่ผมอย่างเรียนว่าทุกอย่างมันมีความไม่แน่นอนนะสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราน่าจะมาคิดต่อดีกว่าครับว่า แล้วถ้ามันรุนแรงหรือว่าเราจะเตรียมตัวอะไรได้ไหมนะครับอันผมว่ามองว่าในเรื่องของยุทธศาสตร์ในแง่ของการ ป้องกันหรือว่าปรับตัวนั้นเนี่ยแน่นอนอันที่หนึ่งนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องหาตลาด รองรับเพิ่มเติมเช่นในเรื่องของอาเซียนและไชน่าจีนแล้วก็ทางด้านอินเดียผมว่า เน้นตลาดใกล้เพื่อรองรับความไม่แน่นอนนะครับอันที่สองสิ่งที่ทำได้เลยเนี่ยคือต้นทุนการผลิตแล้วครับเพราะว่า
อืม
ราคาน้ำมันคงไว้ใจไม่ได้แล้วล่ะตั้งแต่นี้จนถึงสิ้นปีไม่ต้องรอแล้วครับว่ากี่โมง
อืม ค่ะ
ฮะ
ผมก็ทำไปเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับนะครับอันนี้คือข้อที่สองข้อที่สามนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมาดูว่า ในเรื่องของพวก ไอ้ เงินทุนหมุนเวียนเราเนี่ยเราก็ต้องเตรียมสำรองไว้นะครับในกรณีถ้าสมมุติเกิดในเรื่องของเราผลิตแล้วส่งมอบไม่ได้หรือติดขัดเหมือนอย่างปลายปีที่แล้วอันเนี้ยเราต้องเรียนรู้แล้วเราก็ต้องรีบปรับตัวครับ
อืมท่านครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นลักษณะ worst case scenario เลยช่องแคบฮามุชก็ใช้ไม่ได้ฮามาดะก็ใช้ไม่ได้เนี่ยท่านมีคำแนะนำหรือว่าการเตรียมตัวในการที่จะหาทางออก <coughs> อื่นๆเนี่ยยังไงบ้างครับ
ครับอย่างที่เรียนนะฮะว่าหากินใกล้ครับ
หากินไกล
เราแบบคำศัพท์ง่ายๆเลยครับหากินใกล้เพราะว่า <coughs> เราก็เห็นอยู่แล้วว่าตลาดอาเซียนของเราแน่นอนมันอาจจะกระทบในเรื่องของ supply chain อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้โต้แย้งนะครับ supply chain โดนกระทบแน่นอนแต่ผมกำลังจะบอกว่าเออในแง่ของอาเซียนเราก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะครับมันก็ยังสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้นะครับเพราะว่าอาเซียนก็ถือว่าเป็นตลาดหลักของเราประมาณ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังน่าจะพอพึ่งพาและพึ่งพิงได้อันที่สองก็คือตลาดจีนนะครับที่เราอาจจะดูตอนนี้เนี่ยเนี่ยก็สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้สะดวกขึ้นผมว่า
อืม
แทนที่เราจะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเราก็ลองน่าจะลองหาการขยายตลาดในจีนนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับว่าบางส่วนนั้นเนี่ยเราอาจจะไปเติมเต็มในเรื่องของ supply chain เขาได้นะครับในบางอุตสาหกรรมนะครับอันที่สามนั้นเนี่ยก็น่าจะไปดูตลาดทางด้าน <coughs> อินเดียนะครับเพราะว่าอินเดียนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงโควิดนะครับคุณสุชาติแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาในภาคการผลิตเขาไม่ได้ลดลงเลยนะครับเขาก็ยังสามารถเอ่อเรียกว่าสูง มากประเทศหนึ่งในในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น ประเทศอินเดียนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็น อะไรที่เราน่าจะไปลองบุกหรือว่าลองค้นหาตลาดได้นะครับ เพราะว่าประชากรเขาก็เยอะอยู่ แล้วก็เขาก็จะมีอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมาเพิ่มขึ้นมา เราอาจจะไปเติมเต็มในเรื่องของ supply chain ที่จุดเป็นจุดแข็งของประเทศไทยได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายครับ
อืม
ในเรื่องของการดูเงินทุนหมุนเวียน อันนี้สำคัญสุดๆ แล้วก็ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ อันนี้จะต้องเตรียมความพร้อมใน worst case scenario ด้วยครับ
อ
อื
ื
มค่ะท่านก็ให้ตัวเลือกนะอาจจะเป็นการปรับเป้าหมาย
มทุน ใช่ แบบเป้าหมาย
ในการส่งออกไปดูว่ามีช่องที่สามารถทำอะไรได้บ้าง ไปยังเป้าหมายอื่นๆ
ใช่
ถ้าหากว่าใน
อืม
worst case scenario ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย
มันไปไม่ได้อะ
เออ นะคะ
จีนนะแล้วก็อาเซียน
อืม ค่ะ
อินเดียแล้วก็เตรียมเงินทุนสำรองเอาไว้ให้ได้
ค่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยก็หวังว่าสถานการณ์จะไม่ยืดเยื้อนะคะ ทางสหรัฐเองก็บอกว่าจะไม่สนับสนุนไม่อยากให้มันยืดเยื้อ
อืม
ในขณะที่ทางอิสราเอลก็บอกว่าจะตอบโต้ แต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ แหมแต่อเมริกาบอกไม่ยืดเยื้อนะมันก็ยืดเยื้อตลอดอะ
นะ อืมอ้าว
ดูยูเครนสิ
ค่ะ เช้านี้นะคะ ขอบคุณท่านประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยคุณชัยชาญเจริญสุขค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณครับคุณ
ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
สลีครับ คุณสุชาติครับสุขสันต์
ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ
สงกรานต์ครับ
Happy สงกรานต์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอให้ทุกคน ขยายกิจการรุ่งเรืองครับ สวัสดีครับ
ค่ะ